ท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวธนภร โสมทองแดงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีเรื่องหารือท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันได้รับร้องเรียนจากพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดตั้งแต่ระลอกแรกจนถึงปัจจุบันพี่น้องได้รับผลกระทบอย่างกว้างขวางประกอบด้วยภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรม พี่น้องอาชีพอิสระ ครูบาอาจารย์สถานศึกษาเด็กเล็กเด็กโตนะคะพี่น้องได้รับความเดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายชุดตรวจ เอ ที เค ประเด็นดังกล่าวนี้ดิฉันได้เคยตั้งกระทู้สามสดท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานั้นท่านนายกได้มอบรัฐมนตรีสาธิตมาตอบแทนในวันดังกล่าวนั้นท่านรัฐมนตรีสาธิตรับปากกลางสภาแห่งนี้ว่าสำหรับภาคอุตสาหกรรมนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยได้มีบันทึกข้อตกลงเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปสามารถไปเบิกชุดตรวจ เอ ที เค ได้ที่รพสตนะคะรวมทั้งค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สามารถนำใบเสร็จไปเบิกได้แต่ไม่บอกว่าเบิกได้ที่ไหนนะคะดิฉันเนี่ยได้นำเรื่องนี้เนี่ยไปบอกพี่น้องชาวบ้านนะคะว่าท่านรัฐมนตรีรับปากแล้วดำเนินการได้เลยปรากฏว่าขอโทษนะคะผ่านมาหลายเดือนแล้วเนี่ยยังไม่สามารถเบิกจ่ายอะไรได้เลยเพราะ ไม่ผ่านหลักเกณฑ์นะคะท่านประธานที่เคารพถ้ารัฐบาลมีความจริงใจกับประชาชนทำไมต้องมีเงื่อนไขและมีหลักเกณฑ์นะคะ รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการตรวจภูมินะคะถ้าไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเสีย หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปตรวจโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยนะคะเสียเจ็ดร้อยกว่าบาททำไมต้องให้พี่น้องประชาชนแบกรับภาระนะคะภาษีของพี่น้องประชาชนไปไหนทำไมรัฐบาลไม่นำมาเยียวยาประชาชนนะคะนี่ยังไม่รวมถึง วัคซีนของเด็กต่ำกว่าสิบขวบนะคะรัฐบาลบอกว่าจะดำเนินการจัดซื้อภายในปีนี้ภายในเดือนนี้แต่ขั้นตอนถึงไหนแล้วดิฉันยังกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีให้กำชับรัฐมนตรีสาธิตที่รับปากในสภาแห่งนี้ว่า จะปฏิบัตินะคะแล้วก็ รับปากว่าจะดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องให้ประชาชนนะคะดิฉันเนี่ย ได้นำความภาคภูมิใจนะคะดิฉันเชื่อมั่นในรัฐมนตรีว่าพูดแล้วต้องปฏิบัติได้นะไปบอกพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของดิฉันปรากฏว่าท่านประธานคะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเลี้ยงไก่สองตัวแต่ดิฉันได้รับโควต้าพิเศษจากท่านสาธิตค่ะท่านสาธิตให้ดิฉันเลี้ยงแกะทุกวันนี้ดิฉันเข้าพื้นที่ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าชาวบ้านจะบอกว่า เด็กเลี้ยงแกะมาแล้วนะคะดิฉันฝากท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีให้กำชับเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนประเด็นสุดท้ายนะคะที่มีคนร้องเรียนมาอย่างกว้างขวางสืบเนื่องจากท่านสสพรรคเพื่อไทยได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นั้นเรื่องเงินเยียวยาค่ะของพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากการน้ำท่วมตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วน้ำไปหมดแล้วนะคะหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์เงื่อนไขก็ผ่านแล้วแต่ทำไมเงินยังไม่ถึงประชาชนขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับเกินเวลาไปนะฮะ
ขอบคุณค่ะ